สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับพี่หมอเอ็มอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประวัติของหลวงพ่อสาคร ถ้านี่ไม่อยู่แล้ว ท่านสาครจะแทนนี่ได้ เป็นคำกล่าวของหลวงปู่ทิม อิสริโก พระเถระชื่อดัง พระเถระชื่อดังผู้ล่วงลับของจังหวัดระยอง ได้กล่าวต่อหน้าศิษยานุศิษย์หลายคนเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหนึ่งแปด ซึ่งตรงกับวันที่ท่านมีอายุครบแปดรอบพอดี ซึ่งแน่นอนว่าท่านสาครที่หลวงปู่ทิมกล่าวถึงนี้คือพระครูมนูญธรรมวัฒน์ หรือหลวงพ่อสาคร ศิษย์เอกผู้สืบทอดพุทธาคมจากหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง ท่านหลวงพ่อสาคร เกิดที่บ้านท้ายทุ่ง หมู่สอง ตำบลหนองกับ อำเภอบ้านค่าย เป็นสถานที่เดียวกับบ้านเกิดของหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ ท่านมีพี่น้องทั้งหมดสองคน คือ นางอยู่ไพศาลี และหลวงพ่อสาคร ท่านได้รับการศึกษาเบื้องต้นจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เมื่อปีพ.ศ. สองสี่เก้าศูนย์ ตั้งแต่เล็กจนโตท่านก็ได้ติดตามโยมพ่อและโยมแม่ไปทำบุญที่วัดละหารไร่เป็นประจำ ขณะนั้นที่วัดละหารไร่มีหลวงปู่ทิมเป็นขรัววัด หรือเจ้าอาวาสนั่นเอง เมื่อไปทำบุญบ่อยๆ เขาก็พบกับหลวงปู่ทิมจนได้ ซึ่งเป็นชะตาฟ้าลิขิต ท่านเป็นพระปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ สงบนิ่ง สำรวม เคร่งขรึม ทำให้หลวงพ่อสาครเกิดความเลื่อมใสอย่างมากในตัวของหลวงปู่ทิม และหลวงปู่ทิมท่านยังเก่งรอบด้าน ทั้งเป็นหมอยาสมุนไพร รักษาชาวบ้าน แก่กล้าด้านคาถาอาคม ปลุกเสกเครื่องรางของขลัง เมื่อโยมพ่อโยมแม่มอบถวายท่านให้เป็นลูกบุญธรรม ของหลวงปู่ทิมแล้ว ท่านก็เที่ยวไปที่วัดละหารไร่ตลอด ชอบไปคุยกับคนเฒ่าคนแก่แถววัด ใครมีวิชาดีๆ ก็จะไปลอง ไปขอเรียน เป็นเด็กที่ช่างเรียนรู้ในศาสตร์ไสยเวทมาก หลวงพ่อสาครท่านปรนนิบัติรับใช้หลวงปู่ทิม โดยมากินมานอนที่วัดบ้าง ตั้งแต่อายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี จวบจนเติบใหญ่เป็นหนุ่ม ก็ไปเรียนเรื่องงานปั้นงานศิลป์ ถึงแม้ว่าโยมพ่อท่านจะไม่อยู่แล้ว แต่ท่านก็ยังมีปู่ ผู้เปรียบเสมือนบิดาบังเกิดเกล้า คอยอบรมสั่งสอนให้ท่านเป็นคนดี มีวินัย อยู่ในศีลในธรรม เมื่ออายุย่างเข้า ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ โยมแม่ก็บอกกับหลวงพ่อท่านว่า อยากให้บวช ท่านก็ตกลงจะบวชให้ โดยมีหมอเพี้ยน พงศรี เป็นผู้ดำเนินการให้ หมอเพี้ยนท่านนี้ถือเป็นผู้มีบุญของหลวงพ่อสาครกับครอบครัวของหลวงพ่อมาก เพราะท่านอุปการะต่อครอบครัวหลวงพ่อมานาน ครอบครัวของหลวงพ่อมีฐานะค่อนข้างยากจน หมอเพี้ยนท่านส่งเสียดูแลหลวงพ่อให้ศึกษาเล่าเรียนในสมัยที่โรงเรียนหนองกลับเปิดสอน โดยนำไปฝากกับครูกลีและครูตะ จนเรียนจบชั้นป สี่ หลวงพ่อสาครได้อุปสมบทเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พ.ศ. สองห้าศูนย์หนึ่ง ณ พันธสีมาวัดหนองกลับ ได้รับฉายาว่ามนุนโทมนุน ได้รับฉายาว่ามนุญโย แปลว่า ผู้มีใจฟู ประเสริฐนักแล เมื่ออุปสมบทแล้วได้เดินทางไปจำพรรษาที่วัดละหารไร่ และได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ทิม อิสริโก เพื่อศึกษาพระธรรมวินัยและพุทธาคมอย่างจริงจัง จึงได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมด้านต่างๆ เรียกได้ว่าเรียนได้กระจ่างชัดรู้จริง เมื่อมีความเชี่ยวชาญในพระคาถาที่เรียนแล้วด้วย ใจรักในด้านนี้ จึงได้เสาะแสวงหาศึกษาวิชาอาคมจากหลวงพ่อเพ่ง วัดละหารใหญ่ ซึ่งหลวงพ่อเพ่งเดิมเป็นมหาดเล็กในเสด็จเตี่ย ท่านได้ศึกษาวิชาอาคมจากหลวงปู่สุข ปากคลองมะขามเฒ่า มีวิชาด้านคงกระพันชาตรีเป็นเยี่ยม เขียนอักขระลงบนแผ่นตะกั่วเพียงตัวเดียว ให้คนทดลองยิงก็ยิงไม่ออก เมื่อหลวงพ่อสาครศึกษาวิชาอาคมหลวงพ่อเพ่งอย่างดีแล้ว ก็ได้รับคำแนะนำจากหลวงปู่ทิมให้ไปศึกษาวิชาจากหลวงพ่อหินวัดหนองสนม ซึ่งท่านได้ความเมตตาจากหลวงปู่หิน ถ่ายทอดวิชาให้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นท่านยังเดินทางไปศึกษากับหลวงปู่โสม วัดบ้านช่อง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นพระที่มีวิชาอาคมแก่งกล้าอีกองค์หนึ่งของภาคตะวันออก หลวงพ่อสาครยังได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมจากบรรดาเกจิอาจารย์หลากหลายแขนงอีกหลายองค์ อาทิเช่น ในพ.ศ. สองห้าศูนย์สาม ได้เดินทางไปศึกษากับอาจารย์เชียงคำที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่า พ.ศ. สองห้าศูนย์หก ศึกษากับอาจารย์ศิลป์วัดนาวัง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พ.ศ. สองห้าหนึ่งแปด ได้เดินทางไปศึกษากับอาจารย์สุพจน์ที่ประเทศเขมร พ.ศ. สองห้าสองสาม ศึกษากับพระอาจารย์สุมน คำเสียง ที่จังหวัดศรีสะเกษ พ.ศ. สองห้าสองแปด ศึกษากับหลวงพ่อบึ้ม วัดปราสาทกิน จังหวัดปราจีนบุรี และยังมีอีกหลายท่าน รวมถึงหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ก็เป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์ที่หลวงพ่อสาครได้ไปเรียนวิชาคม และจนถึงวาระสุดท้ายของพ่อหลวงพ่อสาครในวันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าห้าหก เมื่อเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาที หลวงพ่อสาครมนุญโญได้จากไปโดยอาการสงบ สิริรวมอายุ เจ็ดสิบห้า ปี เจ็ด เดือน สิบห้า วัน พรรษาที่ ห้าสิบห้า หลวงพ่อสาครเป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง เป็นที่นิยมของคนรุ่นใหม่อย่างมากมาก ใครที่อยากได้ที่พึ่งพาทางใจ แนะนำไปวัดหลวงพ่อสาคร วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป พี่หมอเอ็มฝากติดตาม TikTok ไอ จี แล้วก็ Twitter ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความรู้ใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย